ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเทอร์วันนี้ผมจะมาสอนรับ Egg Dog ใน map ที่มีชื่อว่า Assassin อะไรสักอย่างนี้แหละฮะ ก็วิธีการรับให้เรามาตรง map นี้นะครับ ให้เราเนี่ยมาด่านนี้เนาะซึ่งมันจะสุ่มด่านมาให้เรานะฮะซึ่งด่านที่เราจะรับไข่ได้ก็คือด่านนี้นั่นเองนะ ซึ่งผมเก็บเกือบเก็บได้แล้วแหละ แต่โดนเบคอนฆ่าซะก่อนเนาะก็เลยแบบต้องลบคลิปใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะตัดตอนเราไปด่านนี้กันเลยนะครับโอเคนะครับ พอเรามาตรงนี้แล้วให้เราเดินมาด้านหน้านะ แล้วก็เข้าซอกตรงตึกที่ว่ามีซากุระไอดอกซากุระเนี่ย ให้เราขึ้นมาตรงเสาแถวนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เรามาตรงซอกตรงนี้ ขึ้นตามเบคอนคนนี้เลยนะฮะ นี่เราจะเจอ Egg Dog แล้วเนาะ ให้เข้าไปเก็บเลยนะฮะ โอเคนะครับ ได้เหรียญตา Egg Dog มาแล้วเนาะ ซึ่งขอบอกเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อ่า ไอเทมของอวตารนะฮะ เพราะว่า Egg Hunt อะเขาเอาออกไปนานแล้วเนาะ อันนี้เป็นแค่แบตเฉยๆนะฮะ เป็นของ เอ พี ฟู เนาะ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจซื้อด้วยสำหรับวันนี้เราไปเพียงเท่านี้แหละครับ